왜 오늘따라 생각이 많은지 눈을 감아도 잠은 오지 않고 괜스레 넓어진 침대 위에 누워서 또 너를 그려보네. No. 오늘 같은 밤엔 궁금해지곤 해. 지금 너의 방도 불이 켜져 있을까? 나와 같은 달을 보면서 긴 밤을 보내고 있을까? 너의 밤은 어때? 이렇게 잠 못 드는 밤이면 내가 줬던 꽃다발을 생각하며 한 번쯤은 날 위한 예쁜 미소를 넌 지었을까? 나의 밤은 그래 이렇게 잠 못 드는 밤이면 왠지 모를 그때 네 향기가 나. 아직 난 네가 많이 보고 싶나 봐. 유난히 긴 오늘 밤. 이젠 괜찮다고 나는 다 잊었다고 아무렇지 않은 척 했는데 아직은 네가 가득한 이 밤이 난 많이 그리운 것 같아. 너의 밤은 어때? 이렇게 잠 못 드는 밤이면 내가 줬던 손편지를 꺼내보며 한 번쯤은 날 위한 예쁜 미소를 넌 지었을까? 나의 밤은 그래 이렇게 잠 못 드는 밤이면 왠지 모를 그때 네 향기가 아. 아직 난 네가 많이 보고 싶나 봐. 유난히 긴 오늘 밤. Oh, yeah.
저기 커피만 맞잡은 두 손, 여자는 왼손 남자는 오른손, 보기만 해도 막 가슴이 떨려. 그런 게 막 느껴져.
저런 거 보면 생각이 난 너. 우리도 저렇게 손을 잡으면 아직은 부끄럽겠지. 내가 좀 부끄럽겠지.
화장한 오후에
너의 손을 잡고 다른 손은 널 위해 뭔가 하고 커피숍에서도
영화를 볼 때도
어딜 가도 손은 절대 놓지 않고 나의 왼손과 너의 오른손 우리 서로 손 꼭 잡고서 거리 걷는다고 생각하니 가슴이 떨려. 나의 왼손과 너의 오른손 절대 안 놔 깍 지키고서 네가 원하는 곳 어디가 우리 같이 가. How do you think about it? 아직은 수줍은 난 너가 허락만 해주면 난 네 손을 잡아.
이젠 망설이지 마.
이거 좋잖아. 내 옆으로 와. 이제 내
손을 잡아.
화창한 오후에
너의 손을 잡고 다른 손은 널 위해 뭔가 하고 커피숍에서도
영화를 볼 때도
어딜 가도 손은 절대 놓지 않고 나의 왼손과 너의 오른손 우리 서로 손 꼭 잡고서 거리 걷는다고 생각하니 가슴이 떨려. 나의 왼손과 너의 오른손 절대 안 놔 딱 지키고서 네가 원하는 곳 어디가 우리 같이 가. 시간이 지나 뜨거운 맘 따뜻해졌도 이 손 절대 놓지 마. No, no. 오직 하나만 사랑하고 아껴줄게. 이제 내 손을 잡아. 나의 왼손과 너의 오른손 우리 서로 손 꼭 잡고서 거리 걷는다고 생각하니 가슴이 떨려. 나의 왼손과 너의 오른손 절대 안 놔 딱 지키고서 네가 원하는 곳 어디가 우리 같이 가.
자꾸 눈이 갔네. 하얀 그 얼굴에 질리지도 않아. 넌 왜 슬짝 웃어줄 땐 나 정말 미치겠네. 어쩜 그리 예뻐 baby. 뭐랄까 이 기분 널 보면 마음이 저려오네. 뻐근하게. Oh, 어떤 단어로 널 설명할 수 있을까? 아마 이 세상 말로 모자라. 가만 서 있기만 해도 예쁜 그 다리로 내게로 걸어와 안아주는 너, 는 너, 는 너.
Do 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 do. You know it's so beautiful. Baby, you will never know. 내 품에 숨겨두고 나만 볼래. 나만 볼래. 어린 마음에 하는 말이 아니야. 꼭 너랑 결혼할래. Oh, 어떤 단어로 널 설명할 수 있을까? 아마 이 세상 말로 모자라. 가만 서 있기만 해도 예쁜 그 다리로 내게로 걸어와 안아주는 너, 는 너, 는 너. 몇 번을 말해줘 또 모자라. 오직 너만 알고 있는 간지러운 그 목소리로 노래 부를 거야. 나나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 나. 자꾸 맘이 갔네. 나 정말 미치겠네. 봉숭아 물들인 손톱으로 할퀴어진 마음 부여잡고 날이 선 새벽 해뜰 때까지 뜬구름처럼 휘청인다. 애를 쓴다 웃는다. 좋아하는 너에게 마음을 다한다. 견뎌본다 아프다. 어른이가 된 나는 눈물을 삼킨다.
날아오는 공을 피하려고 이리저리 몸을 숨겨봐도 눈치 빠른 공은 날 겨눈다. 또 누구를 향해 날아갈까? 말해본다 건넨다. 어리숙한 마음에 용기를 더한다. 숨겨본다 잊는다. 조그마한 손으로 가려질까? 견뎌본다 아프다. 어른이가 된 나는 눈물을 삼킨다. 봉숭아 물들인 손톱으로.
봄이면 네가 찾아올까? 햇살에 눈이 녹듯이 그렇게 따뜻한 봄날이 다시 또 돌고 돌아 나에게도 꼭 찾아올 거야. 첫눈에 너를 알아볼까? 어느새 들어왔는지도 모르게 얼었던 내 맘에 꽃이 피어나듯이 한눈에 너를 알아볼 거야. 혹시나 내가 너를 못 알아봐도 나를 찾아줘. 봄날에 우리 꼭 만나자. 너를 알아볼게. 나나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 나 나나나나나나 나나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  나나나나나나.
언제쯤 네가 찾아올까? 하루를 꼬박 새서 널 기다려. 이젠 사랑이 찾아올 때도 됐는데 아직도 널 기다려. 아, 혹시나 내가 너를 못 알아봐도 나를 찾아줘. 봄날에 우리 꼭 만나자. 너를 알아볼게. 나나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 나 나나나나나나 나나나나나나나
ส่วนรับฟัง
나나나나
มีอะไรจะพูดด้วย เชิญครับ นะครับ
โอเคครับเมื่อกี้เราได้รับโจทย์มาว่าคุยนานได้รอบนี้ใช่ไหมฮะได้โอเคเรามาคุยนานกันนะฮะ เดี๋ยวเราบทพิธีกรเองบ้างเรามาสัมภาษณ์เพื่อนกันดีกว่า นะ นี่ เริ่มจากฝั่งนู้นกันดีกว่าเราถามเป็นคู่คู่ดีกว่าว่าซ้อมกันเป็นยังไงบ้างเนาะ เอาคู่คุณก่อนเลยดีกว่าคู่คุณครับปาร์คเซ็งเป็นไงบ้าง ไม่ดังใช่ไหม ของรู้ก็ได้ผมก็ได้คู่แม็กนัทครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็
กับแฟนมีรอบนี้ซ้อมเป็นไงบ้าง
คู่ผมนี่ก็ ที่หนึ่งอะที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอะไรพี่แม็กบอกเขาไป
ที่หนึ่งของความสนุกนะเพราะว่าจริงๆแล้วสี่คู่เนี่ยมีแค่ที่หนึ่งเหมือนกันหมดนะครับผมเพราะว่าพวกเราเนี่ยซ้อมกันมาหนักจริงๆ นะใครอะไรนะครับ
เมื่อกี้ไมค์มันหอนเซ็งบอกสายที่หนึ่งเลยคู่นี้
ไม่เกือบตกนะเนี่ย
หมายถึงจะบอกว่าอันนี้เป็นสายน่ารัก
ใช่
โอเคคู่นี้สายน่ารัก
โอ้โหเซ็ตสุดยอดนะ
เอาเขาขายสายน่ารักแล้วสายคุณยังไงบ้างสายยังไงสายยังไง
ฮัลโหลครับคู่ผมดูหน้าก็รู้แล้วว่าขายสายหล่อ
หล่อ
เป็นไง
ให้ดูอีกที
ไม่โหนะก็โหใส่ไม่ครับคู่ผมนี่ขายความสนุกบอกเลยว่า ความสนุกไม่พอความสามารถด้วยผมบอกเลยว่าผมกับน้องเซ็งที่ซ้อมกันหนักมาก ซ้อมครับซ้อมเต้นกันหนักมากครับบอกเลยว่าปกติเนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดการเต้นเท่าไหร่
ครับ
แล้วพอมีโอกาสได้มาเต้นเนี่ยบอกเลยว่ารู้เลยครับว่าไม่เหมาะกับการเต้นนะฮะไม่แต่ก็ฝึกอยู่ไงแล้วแบบรอบนี้มีแดนเซอร์มาด้วยไงเราจัดเต็มมาก
ใช่
แล้วผมไปเต้นนี่เหมือนตัวตลกเลย แต่น้องเซ้งนี่คือแบบที่สุด นี่
ซึ่งจริงอยากชมเซ้งมากนะรู้ไหมครับว่าช่วงที่ซ้อมกันเนี่ยน้องเซ้งเหยียบตะปูด้วย
ที่สุด พี่
แล้วน้องแบบมาซ้อมแบบขยับขาขึ้นอย่างเงี้ยโอ้โหเก่งมากคนนี้อยากให้ดูโชว์ของคู่นี้มาก
นี่เดี๋ยวให้น้องเซ้งพูดสักนิดนึง
นะฮะได้
เป็นไงบ้างฮะ
เจ็บ
ขอบคุณ
ครับ
ใช่ครับก็พยายามเต็มที่มากกว่าครับผมเพราะว่าพวกเราทุกคนก็เรียกได้ว่าเต็มที่แล้วก็พยายามซ้อมกันแบบว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจแต่ดีใจที่ได้เห็นโชว์ของพวกเราใช่ไหมครับใช่ผมแล้วส่วนของคู่พี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คู่พี่เดี๋ยวคู่พี่ข้ามไปก่อนมาคู่นี้ดีกว่า
อ่า
คู่นี้ jimmy tommy ครับ
ครับผม
คู่คุณขายหน่อยว่าโชว์คุณยังไงบ้างซ้อมสนุกแค่ไหน
คุณสายอะไร
อย่างนี้เกิดก่อนแล้วกันทางนี้ต้องสายอะไรนะฮะทางนี้สายน่ารักใช่ไหมฮะ อันนั้นสายหล่อ
ครับ ครับ
อันนี้สายฟ้าซนครับผม
นี่แหละ ฟ้าตน
เอาสาระเกี่ยวกับโชว์ด้วย
ฮะ
ถ้าเรื่องสาระเนี่ยคุณปล่อยเลย
ก็โชว์ของพวกเรานะครับจริงๆแต่ละคู่แต่ละกัปตันเนี่ยจะเป็น จะมีความต่างกันของโชว์อันนี้เรา spoil ได้ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับเราจะบอกว่ามันคือความคนละแนว ส่วนของท็อปเนี่ยท็อปกับจิมมี่นะครับก็จะเป็นพูดไว้เลยว่า เราไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเป็นสิ่งที่ ทำในส่วนที่แบบไม่ถนัดที่สุด
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็ไปนอนไม่หลับ
อ่า
ฝากทุกคนติดตามด้วยครับรับรองว่าดีแน่นอน
สุดยอดครับมาคู่ของเราครับ คุณพฤกษ์ผมให้คุณพูดเลยยังไงโชว์เราเป็นไงบ้างครับ
คู่เราเป็น สาย เร่าร้อนฮะ
เราร้อน
เร่าร้อนไม่พอ เล้าโลมด้วยครับ
เดี๋ยวพักก่อน ถ้าคุณพูดมากกว่านี้เนี่ย
แม่บอกไปเถอะพักผ่อน
ไม่รู้จะดูอะไรแล้วนะ เบรกเอาไว้ข้างหลังส่งซิกมาว่าเบรกพี่ซีไว้ก่อน
ครับ อ๋อเป็นครับ
โอเค แน่นอนครับจริงๆเรื่องราวของพวกเราทุกคู่จะเป็นเรื่องราวของดวงดาวเนาะเราไปข้ามจักรวาลกันจะพาทุกคนไปอยู่ในจักรวาลในดวงดาวต่างๆเดี๋ยวลองเดาดูนะครับว่า
อ่ะ
ดวงดาวแต่ละดวงของกัปตันจะพาคุณไปดาวดวงไหนนะครับเรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกัน ใช่ไหมอย่างของคุณคิดว่าของคุณเป็นดาวดวงไหน
ดาวดวงไหนดีอะไม่ได้คิดมาเลยอะ
เราถ้าเป็นดาวเนี่ย
ผมว่าสไตล์ของคุณจะเป็นแบบออกแนวแบบว่า ความสวยงามออกเป็นยูเรนัส อะไรอย่างเงี้ยดาวยูเรนัส
เป็นยูเรนัส
อารมณ์นั้นถ้าน่ารักน่ารักอย่างนั้นผมว่าจะเป็นสไตล์แบบเนปจูน เนปจูนเนปจูนหน่อย ถ้าดาวดวงนี้นี่ผมรู้สึกเลยนี่คือดวงจันทร์
ดาวค้างฟ้า
ดาวค้างฟ้า
ค้างอยู่ข้างบนไม่ลงสักที
สุดยอด แล้วของเราดาวอะไรครับ ดาวพลูโตฮะ ดาวพลูโตนะครับโตมากจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูนะครับดูแต่ละโชว์แล้วทุกคนลองแนะนำให้ลองแท็กก็ได้นะแท็กแล้วก็บอกว่าโชว์แต่ละคนเป็นดาวดวงไหน จริงๆแต่ละคนมี character แต่ละดาวนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้บีบขอโทษด้วย <laughs> ล้อเล่นนะฮะ จริงๆ character เป็นดาวแหละใช่แต่อยากให้ทุกคนเดากันจริงๆว่าดาวแต่ละดวงของเราเป็นดาวดวงไหนทีมงานบอกได้นะครับว่าหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะส่งกลับให้ทีมงานได้เพียงแค่พูดคำเดียวเท่านั้นจะส่งสายตามา
จริงๆแล้วอยากจะให้อยากคุยอะไรกับทางลูกเรือในเรือลำนี้บ้างไหมฮะ อยาก
ที่พูดมาเมื่อกี้คือความในใจล้วนๆเลยนะ
ความในใจมีมากกว่านี้ได้ไหม
อ๋อ บอกได้หมดเวลาเมื่อไหร่บอกได้นะครับทางทีมงาน เราจะคุยกันต่อไป นะครับ
ลูกเรือเป็นไงบ้างฮะพร้อมไหมฮะพร้อมไหม
พร้อมไหมจะขึ้นเรือพรุ่งนี้
พร้อมที่จะดูหรือยังครับ
แบบนี้ไม่เรียกพร้อมนะพร้อมไม่พร้อมครับ
เราจะบอกว่าสิทธิพิเศษครับใครที่อยู่ตรงนี้ครับเราจะได้ดูโชว์ในวันนี้เลยนะครับผม
ครับ
งงพูดเล่น
ผมก็งงไม่คุณอะไรครับเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะ
ผมอยากเซอร์ไพรส์แบบอยาก
อ๋อ
ฮะ
เซอร์ไพรส์เฉยๆว่าเราซ้อมกันไว้อะ
เซอร์ไพรส์
ไม่ต้องอะไรนะไม่ยิงใส่แล้วทุกคนคืออย่างเงี้ย แล้วพวกนี้คืออะไร
ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะไรเงี้ย
แต่สนุกแน่นอนครับรับรองความสนุกพวกเราเต็มที่กันมากเราเรียกได้ว่าเลือก ความสนุกสนานจากทีมเต้นที่เรียกได้ว่าอย่างกิมมิคซอสหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเป็นถึงเป็นทีมที่ อดีตแชมป์ประเทศไทยเลยมาร่วมทำโชว์ให้เราในเกมแชมป์ฮิปฮอปรับรองว่าแต่ละโชว์สนุกแน่นอนนะฮะ
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้มีแค่โชว์เดี่ยวก็โชว์คู่ของพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ยังจะมีโชว์รวมด้วย
เราจะบอกไม่ได้คุณจูว่า
เอาจูเหรอเอาเขารู้อยู่แล้วอันเนี้ย เป็นโชว์รวมที่บอกเลยว่า
รู้แล้วด้วยตรงมารู้แล้ว
มีคนบอกรู้แล้วด้วยเหรอฮะ
ไม่ต้องกัก
มีโชว์รวมด้วย
ผมขอซาวเสียงหน่อยได้ไหม
ครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่า ครั้งนี้ใครเป็นครั้งแรกที่มาดู Meet Why R U บ้างครับขอยกมือหน่อยฮะ
นี่ครั้งแรกเลย
ทุกคนแหละครับเพราะนี่มีครั้งแรกนะ
ใช่เนี่ยครั้งนี้
หลายคนมากเป็นครั้งแรก
ไม่มันมี pre-meet ก่อนไงก่อนหน้านี้ใครที่แบบเพิ่งเป็นแฟนคลับแล้วเพิ่งมาเจอกันในวันนี้ครับยกมือเลย
นะนี่ครั้งแรกนะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
มันมีทั้งความจริงแล้วก็มีหน้าเก่าก็ยกเหมือนกันนะผมก็จำได้นะฮะ
นะฮะ ข้างหน้านี่เป็นหน้าม้านะฮะเดี๋ยวหลังเวทีปุ๊บเอาไปคนละ200นะฮะ
ที่แบบว่าตอนเมื่อกี้ตอนแจกลายเซ็นใช่ไหมแบบ
ครับ
รู้สึกว่ามีแบบคนที่ดูสองรอบด้วยนะ
ครับ
ใช่
ใครดูสองรอบบ้างยกมือหน่อยนะ
สองรอบครับ
สองรอบ
สองรอบหน่อยหรือใครดูเป็นปกติไลฟ์ด้วยก็ได้นะทั้งดูทั้งปกติและไลฟ์ด้วยมีใครบ้างมีใครบ้างเลยสองรอบนับเหมือนกัน
อันนี้คือสองรอบนี่คิดว่าคาดว่าโชว์จะดีใช่ไหมฮะเลยดูสองรอบหรือว่าดูไม่รู้เรื่องเลยต้องดูรอบที่สอง
ดีดีใช่ไหม
โชว์ดีโชว์ดี
ไม่กล้าไปต่อเลยอะ เล่นมุกดีว่ะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ นะฮะ
ทางทีมงานเขาพยักหน้าประมาณ4 ที
ครับ
คือผมก็หาจังหวะอยู่ว่าจะเข้าตอนไหนนะ
ได้เลยครับ
โอเคปรบมือให้กับกัปตันของเราด้วยนะฮะในรอบนี้ครับผม เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวกัปตันยังอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะฮะ ผมขอนิดนึงเราพอมีเวลาเอาไปที่แอลก่อนเป็นชิวแอลเราเก็บภาพนิดนึงได้ไหม เดี๋ยวไปชิวแอลนิดนึงเก็บภาพนิดนึงผมให้เวลาเก็บภาพอีก2 นาทีโอเคป่ะ โอเคสิแบบพยักหน้าใหญ่เลย อยากได้อยู่แล้วนี่ เอาให้หนำใจเลยครับยิงช็อตใหญ่เลย เอาเลยเอาเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย นะครับ ไปดูผลงานของเรากันนะ โอเคขอบคุณกัปตันมากครับผมเดี๋ยวให้กัปตันพักผ่อนก่อนนะครับสำหรับเรือลำนี้นะครับอย่าลืมเก็บข้าวของของตัวเองด้วยนะครับ สิ่งของมีค่าต่างๆนะครับ ไว้ใต้โต๊ะอะไรต่างๆนะครับอย่าลืมเก็บไปด้วยนะครับรวมถึงถ้าจะทิ้งขยะก็ทิ้งข้างนอกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเชิญออกด้านนี้นะครับทางออกด้านนี้นะครับบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน นะครับ ขอบคุณเรือลำนี้มากนะครับ เชิญออกด้านนี้เลยนะครับ ในรอบต่อไปรอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ให้นะครับ ทั้งโบกมือบายบายสองนิ้วอะไรถึงที่หมดแล้ว นะครับแต่ละคนรู้สึกว่า อิ่มเอมใจแน่น อนนะครับ
จังหวะทิ้ง face shield แกเลิศมาก
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอยู่แล้วแล้วก็ อย่าลืมนะครับของ